สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังมาอยู่กับบรรยากาศที่แตกต่างนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ แต่วันนี้มาพักที่รีสอร์ทที่มาดื่มกาแฟ ก็น่ารักดีนะครับ อันนี้ก็เริ่มโอเควันนี้อยากจะ ก็แรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเกี่ยวกับโควิด ว่าใช้เวลามาหลายปีก็คือ สองสาม ปีไม่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเลยเลย แล้วก็ปีนี้ได้มีโอกาส เราก็จะมาพบกับบรรยากาศที่แตกต่าง มาพบกับญาติที่แก่ขึ้นอายุมากขึ้น รวมทั้งเราด้วยนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยน คนเปลี่ยน แล้วก็การใช้ชีวิต การอะไรต่างๆของคนเรามันก็เปลี่ยนไป คราวนี้เมื่อบรรยากาศและคนเปลี่ยนเนี่ยไอ activity อะไรต่างๆ ที่เราเคยทำเนี่ยมันก็อาจจะปรับเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เราจะไม่ได้มาพูด อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็ยังมาอยู่กับบรรยากาศที่แตกต่างนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ แต่วันนี้มาพักที่รีสอร์ทที่มาดื่มกาแฟ ก็น่ารักดีนะครับ อันนี้ก็เริ่มโอเควันนี้อยากจะ ก็แรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเกี่ยวกับโควิด ว่าใช้เวลามาหลายปีก็คือ สองสาม ปีไม่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเลยเลย แล้วก็ปีนี้ได้มีโอกาส เราก็จะมาพบกับบรรยากาศที่แตกต่าง มาพบกับญาติที่แก่ขึ้นอายุมากขึ้น รวมทั้งเราด้วยนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยน คนเปลี่ยน แล้วก็การใช้ชีวิต การอะไรต่างๆของคนเรา มันก็เปลี่ยนไป คราวนี้เมื่อบรรยากาศและคนเปลี่ยนเนี่ยไอ activity อะไรต่างๆ ที่เราเคยทำเนี่ย มันก็อาจจะปรับเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เราจะไม่ได้มาพูด